สวัสดีครับ Toilet Studio ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เออ วันนี้ก็อยู่ในกรุงเทพอีกแล้วแหละ ไม่รู้จะไปไหน ก็วันนี้จะพามาดูอาหารสไตล์อินเดีย เออเขาเรียกกันอีกอย่างว่า local Indian food มันอยู่ในซอยวะมันอยู่ในซอยวัดแขก ซอยวัดแขกหรือถนนปั้นเนี่ย ถนนปั้น เห็นนะ อยู่ทางนู้นเขาเรียกถนนปั้น อยู่ในซอยวัดแขกเดินเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรนะ ก็ทางมาก็เหมือนเดิมครับ บี ที เอส เลย บี ที เอส แล้วก็เรายึดสายบางหว้านะ แล้วก็มาลงสถานีสุรศักดิ์ แล้วเดินย้อนมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มันก็จะเจอนะ ถนนปั้น แล้วก็เข้าซอยไป แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าร้านอยู่ตรงไหน แต่น่าจะเดินเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตร ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลย ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เดินเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรได้นะ ในซอยนี้มันเหมือนมันจะเป็น น่าจะเป็นซอยพวกแบบว่าของคนแขกที่เขาอยู่กันนะนะ มันจะเป็น local food เลยอะก็คือเป็นอาหารอินเดียที่สไตล์ท้องถิ่นของเขาเลยแหละมั้งเดี๋ยวก็เลยมาลองดู นี่เราอยู่หน้าร้านแล้ว นี่นี่นี่เราให้ดู ร้านนี้ร้านนี้ เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยถึงหน้าร้านแล้วครับ แต่เหมือนยังไม่เปิด เปิดยังก็ไม่รู้ แต่เขาเปิดไว้อย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครเลยอะ เออ ยังไงวะเนี่ย กินอะไรนะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า Excuse me, sir. จะได้กินไหมเนี่ย เขาไม่พูดไทยนะที่เนี่ย จะสั่งต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งผมมาก็อังกฤษนี่เกรดสี่ตลอดด้วย จิ้มอย่างเดียวจะได้กินอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เออลืมบอกชื่อร้าน ชื่อร้านอันนาบูรณะ เออแต่ว่าดูจากในเพจมาเขาว่าร้านนี้อร่อย เป็นสไตล์ local India food เลย เออคืออาหารแบบ เหมือนเรากินผัดกะเพราบ้านเราอ่ะ จะประมาณนั้น นี่ก็สั่งไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ก็หน้าตาเป็นไงไม่รู้อ่ะก็จิ้มจิ้มเอา นี่เหลืออย่างนึงว่าจะสั่งเพิ่ม แต่ยังไม่รู้วิธีว่าจะเรียกเขามารับออเดอร์เพิ่มยังไงเนี่ย อาหารที่นี่เขาราคาไม่แรงด้วยนะ ราคาแบบถูกๆเลยอะเออ กินได้แบบเหมือนเป็นอาหารที่เราสามารถกินได้ทุกวันอ่ะ เออ แล้วก็เมื่อกี้ ชื่อร้านอันนาบูรณะ แปลว่า เทพีแห่งความมั่งคั่ง เฮ้ย ชื่อร้านโคตรเด๋มเนี่ย เออ ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่ รอต่อไป
เราจะสั่งเพิ่มเหรอ
คงต้องรออ่ะ <laughs> เขาเรียกเขาเขาไม่มา <laughs> รอต่อไปครับ รอด้วยความหิวโหยครับ
หิวมาก
หิวมาก เออ หิวเหมือนกัน
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เออ นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งอย่างครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเซตทาลี ทาลีเซต เออ มันเป็นคล้ายๆอาหารชุด ของที่นี่เขาอะ ผมก็ดูตามรีวิวมาแหละ มันเขาบอกว่าของเด็ด เออ ในเซตมันก็จะมีแกงสองอย่าง รู้สึกจะเป็นแกงถั่วกับขมิ้นปะ
อืม
เออ น่าจะใช่นะ แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกผัดอะไรนะ
ไม่รู้ว่าแต่อร่อย
กระเจี๊ยบอะเออ มันมีกระเจี๊ยบ
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นโยเกิร์ต อันนี้เป็นข้าว แล้วก็อันนี้เป็นโรตี อ่า ส่วนของเปรี้ยวนี่อะไรวะ อันนี้มันคืออะไร
อืม
โอ้โห
สั่งอะไรไปวะ
เรียกยากซะด้วย
ผักอะไรผัดนะผักทุกผักรวมอ่ะอืม
กินอะไรอ่ะ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
ร้อน
กูดูว่าอร่อย
ร้อน
ผัดกระเจี๊ยบอ่ะ
อืม
เป็นไง
อร่อย
แล้วมันมีเครื่องเทศใช่
ค่ะมันก็จะเค็มๆอืมแล้วก็หอม
เค็มๆเออมัน มันเหมาะกินกับข้าวกับโรตีเว้ย
เครื่องเทศอ่ะ
อืม
อืมอร่อยเอาเค็มหนัก
มีแกงอะไรวะ
เออ
ชิมไหม
อืม อะไรนะ
คืออะไร
ก็มันเป็นแกงแหละไม่รู้เลยว่าแกงอะไรแต่ว่ามันก็มีถั่วมีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใช่
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง
มีถั่ว มันเป็น อะไรนะ
อันนี้มันคืออะไรนะ
มันเป็น ใส่มาซาล่า มันเป็นมาแกงมาซาล่าที่มันเป็นถั่วใส่ถั่ว
อืม
ชิมก่อน
ชิมไหม
หอมอ่ะ อืม ไม่ต้องไปถึงอินเดียเลย
เผื่อมีโอกาสได้ไปเที่ยวอินเดียอันนั้นเราต้องมาลองดูก่อน
อืม
เฮ้ยทำคอเหมือนคนอินเดียด้วยขออีกทีขออีกที เฮ้ยขออีกที
เดี๋ยวก่อนดิต้องกินก่อนมันจะทำได้ ร้อนอ่ะ อืม
เออแน่นอนเว้ย
อืม
โอ้คนถ่ายไม่ได้กินอ่ะตายแล้วกู
อร่อย อันนี้ไงเธอได้กินแป้งเขากินไม่ได้ อืมอันนี้โยเกิร์ตชิมยัง
ยังไม่ชิมเลยโยเกิร์ตอ่ะ
อืม อันนี้เป็น
ครับ
อันนี้เป็น home homemade อะเป็นทำเองอะ
นะ
เป็นโยเกิร์ตทำเอง
อืม
อันนี้เป็นโยเกิร์ตทำเองอะ
เหรออร่อยอ่ะ
ชิมดูชิมดูก็รู้เลยว่าทำเอง
อืม
เพราะว่า รสชาติมันจะไม่เหมือนของซื้ออะแล้วความ มันไม่ได้ใส่สารคงตัวมันก็เลยจะเป็นน้ำๆหน่อยอะแต่ถ้าเป็นที่ซื้อมันก็จะเป็นใส่สารคงตัวมันก็จะเป็นแบบ
อืม
ก้อนๆหน่อยใช่ป่ะอืมมันก็จะไม่ไม่มันก็หนืดๆหน่อยอะ
อ๋อ เออ
แต่อันนี้มันเป็นน้ำๆเลย
อืม แล้วก็อันนี้อันนี้เขาเรียกชาใจเขาบอกว่ามันเป็น
อันนี้อะไร ใส่นมปะวะ
ชามีหอมเครื่องเทศเขาบอกมันมี อะไรหกมีอบเชยแล้วก็มีไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรนะไม้พะโล้อ่ะ
อะไร เหรอ เหรออ๋อไอ้นั่น
เออ มีไม้พะโล้มีอบเชยแต่ว่ามันเป็นชานม
อยากกินอ่ะ
ลองดิ
มันใส่นมอ่ะ ไอ้นั่น อะไรนะ ไม้นั่นมันเรียกว่าอะไรวะ
ซินนามอน
เออซินนามอน
มันก็คือไม้พะโล้เนี่ย
อืมหอมมากเลยแต่ไม่กล้าชิมมากลัวมันมีนมอ่ะลองเธอลองก่อนชิมก่อนว่ามันมีนมไหม
อืม ไม่กินนี่เดี๋ยวกินเอง
อืมอร่อยอ่ะชอบอ่ะ
กินให้ดู ชิมก่อน อืม
ใส่นมอ่ะ
โคตรอร่อยเลยอะ
ใส่นมอ่ะ
ไม่มีนม
อ่ะ
น่าจะไม่มีนะ
จริงเปล่า
อืมเอาลองลอง เพราะว่ามันไม่ค่อยมันอ่ะมันเป็นชาแบบ ไม่ค่อยมันอ่ะ
อ่ะมันจะมันได้ไงอะ
ถ้าปกติชาใส่นมมันต้องมันไง
แล้วของเขาชาอินเดีย อันนี้มันนมเหรอใส่นมเหรอ
ไม่มี กินนิดเดียวพอ
อร่อยอ่ะ
นะ
อืมชอบ
มาเดี๋ยวผมลองชิมมั่งไม่ไหวแล้ว
อืม
แกงอะไรไม่รู้ แกงอะไรไม่รู้แต่น่ากิน น่าจะเป็นถั่วเหลืองเปล่าวะ น่าจะถั่วเหลืองนะเนี่ย
ไม่ใช่ถั่วเหลือง
อืม
รส อันเนี้ยรสอ่อน
อืมอันนี้รสอ่อนกว่าอันนี้
รสอ่อนสุดอันนั้นอ่ะ
อร่อยว่ะ ตบด้วยผักอันนี้หน่อยนึงกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ว้าว อืม ต้องมือต้องมือ อาหารอินเดียเขากินมือกันนี่นี่ ทีเด็ดทีเด็ด นี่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 
เฮ้ยขอเขากินมั่ง <laughs> ขอก่อน
นี่ครับนี่นี่โรตีจิ้มแกง แกงนี้รู้สึกจะเป็นถั่วลันเตาปะ
อืมอร่อย
ใช้มือเลยสไตล์อินเดียต้องใช้มือ
อร่อยมาก
อืมนี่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  นี่ใช้มือแบบ สุดยอด เอานะเอานะ อืม อร่อยว่ะ ทีเด็ดทีเด็ด อืม ต้องลองต้องลอง เรียบร้อยครับหมดเป็นที่เรียบร้อยหาข้อมูลมาแล้วไอ้ทาลีชุดทาลีเนี่ยมันจะมีแกงสองชนิดเอออันเนี้ยอันเนี้ยที่กินไปเมื่อกี้มันคือแกงถั่วลันเตา ส่วนอันเนี้ยเป็นแกงถั่วเหลือง แล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ตส่วนนี้เป็นผัดกระเจี๊ยบอ่า หมดครับเรียบร้อย ไม่มีอะไรเหลือ ตอนนี้เหลือนี่ ชัดใจชัดใจโคตรหอม โคตรหอม อืม ชาไม่หวานนะ มันหอมแต่มันไม่หวานมันไม่เหมือนชาบ้านเราชาบ้านเรามันหวาน ชาที่นี่คือมันมันก็ออกแบบถ้ารสชาติจริงๆมันก็หวานนิดเดียวแต่ว่ามันจะหอมเยอะ ไปแล้วครับโยเกิร์ตผมไปแล้วครับ เรียบร้อย อร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยว หมดแล้วคิดตังค์ดีกว่า
ๆร้อนอ่ะกินแล้วร้อนเผ็ด
เออกินแล้วมันอบอุ่นนะ
ร้อน
เหงื่อแตกเลยเนี่ย
อืม
ขี้มูกไหลเลยอ่ะ
อร่อย
เมื่อกี้เห็นมันมีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยว กินกินกาแฟต่อดีกว่าไป จากค่าเสียหายของเราในวันนี้พาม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  สามร้อยสิบบาท ว้าวตายแล้วกินไปเพียบเลยสามร้อยกว่าบาทเอง อย่าลืมมากันนะ ร้านเนี้ย ครับเรียบร้อยแล้วกับอันนาอันนาอะไรวะ อันนาบูรณะเออ นี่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  ป้ายร้านเห็นปะนี่ข้างบนนี่ อันนาบูรณะ เทวสตรีแห่งความมั่งคั่งนี่ชื่อภาษาไทยเขาเทวสตรีแห่งความมั่งคั่งแปลเป็นภาษาไทยอะนะก็คือกินแล้วรวยอะ ผมต้องเราสองคนกินแล้วรวยแน่นอน <laughs> ไปไปกันต่อ เนี่ยเดินจากร้านเนี่ยนะ เดินไปย้อนกลับไปทางที่เรามาอีกประมาณสัก ร้อยเมตรมั้ง มาเห็นมีร้านกาแฟอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างหน้านี่เลย เดินไปดู เนี่ยของกินเพียบเลยนี่ก็ร้านเห็นไหม ในซอยนี้มันจะเป็นอาหารสไตล์อาหารแขกมั้ง เออเข้าท่านะ ไปเดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟต่อ นี่ครับเดินมาจากเมื่อกี้ร้อยเมตร ถึงแล้ว Coffee Bar ว่าจะกินกาแฟอีกสักแก้วนึงเดี๋ยวขับรถกลับมันจะง่วง ได้มาแล้วครับ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย จากนี่ Coffee Bar รสชาติมันกาแฟที่นี่รสชาติมันออกขมอะ มันจะมีกาแฟขมแล้วก็กาแฟเปรี้ยว แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมตอนนี้ผมกำลังติดกาแฟรสขมก็คือนี่อเมริกาโน่
เดินปะ
ไป ไปกันต่อ วันนี้ก็คง มีแค่นี้ครับ เนาะหลังจากนี้ก็คงกลับแล้วแหละคงไม่ได้ไปไหนแล้ว อ่ะโอเควันนี้ก็มีแค่นี้ครับกับอันนาบูรณะเป็นร้านอาหารสไตล์ Indian food
ชอบอะมาอีกอะ
เอออาหารดีนะถ้าใครชอบแบบสไตล์ของ แบบอาหารแปลกๆอ่ะมันก็ไม่ถึงว่าแปลกหรอกคือ
ก็อาหารอินเดียอยากอยากชอบกินอ่ะแบบอยากกินมาตั้งนานแล้วเคยไปกินที่ห้างเนาะมันก็แบบไม่อร่อยเท่านี้อะมันจะแบบ
เราคนไทยไงเราไม่เคยกินไง
เครื่องมันไม่ถึงอ่ะมันไม่เข้มข้นขนาดนี้อ่ะ
เออ
เราก็เลยว่าเฮ้ยเราอยากกินอาหารแขกถึงขนาดซื้อเครื่องเทศมาซาลาไปไว้ที่บ้านเลยนะแบบว่า
เออ เออ
เอาไปใส่กับข้าวกิน
นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ให้เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับนั่นแหละ ไปแล้วครับวันนี้แค่นี้แหละสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
see you Toilet Studio.